เมื่อเช้านี้เองนะคะ บวงสรวงกันไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนพระเอกของเรื่องก็คือบักจ่อยอนันดาก็คืองานชุกงานแน่นเหมือนกัน นอกจากงานหนังที่รับเล่นกับพี่อ้ำไปแล้วนะคะ ยังมีงานละครเรียกว่าเป็นงานละครที่รีเมคจากซีรีส์ที่พวกเราคุ้นเคยกันดีในเวอร์ชั่นเกาหลีนั่นเองค่ะ The World of the Marriage นั่นเอง โอ้โหบอกเลยค่ะว่าเรื่องนี้สุดปังจริง ๆ ค่ะ
ปลื้มมากบอกเลยบักจ่อยอนันดาหลังตกปากรับคำเล่นละครรีเมคสุดปัง ต้นฉบับจากอังกฤษเรื่อง Doctor Foster หรือที่คนไทยคุ้นในเวอร์ชั่นซีรีส์เกาหลีสุดฮิต The World of the Married ซึ่งไทยเป็นประเทศที่ 7 ที่ได้ลิขสิทธิ์เรื่องนี้มาดัดแปลงค่ะ โดยอนันดาจะรับบทอีแทโอ สามีตัวร้าย ประกบคู่แอนทองประสมในบทคุณหมอจี เมียหลวงสุดแกร่งปะทะดาขยองเมียน้อยสุดแซ่บที่รับบทโดยแพทริเซียกู๊ดบทแรงแค่ไหนก็แค่บักจ่อยถึงขั้นต้องยกหูโทรหานางเอกตัวแม่ แอนทองเลยทีเดียวค่ะ
เขาอาจจะเห็นว่าแบบหาพระเอกที่เลวไม่พอมั้งผมไปคุยกับผู้กำกับเขาอยากให้ผมดูของอังกฤษดูแล้วตกใจเหมือนกันตกใจโทรไปหาพี่แอนนะแบบพี่แอนจะเอาอย่างนี้เลยใช่ไหม <laughs> ผมโอเคนะผมโอเค ผมลุยด้วยอยู่แล้ว แต่ว่าพี่แอนจะขนาดนี้เลยใช่ไหมผมเชื่อว่านักแสดงทุกคนอยากจะได้แสดงเราถึงเข้าใจได้ว่าทำไมพี่แอนเขาบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาแบบเขาต้องการแสดงมากตื่นเต้นเหมือนกันว่าเวอร์ชันไทยจะเป็นไง
เรื่องงานว่าปังละเรื่องรักยิ่งแฮปปี้เพราะคบกับสาวนัทมาเกือบ 5 ปีละ ส่วนแผนวิวาห์ก็ไม่นานเกินรอ เพราะปีนี้เจ้าตัวก็อายุ 40 ละ ถ้าสรุปวันเวลาได้เมื่อไหร่อนันดาบอกว่าไม่มีกักแน่จ้า